เชดโด แต่ได้ตัวถูกนะ อ่าฮะ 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 หกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
อ่าโอเคนะครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนะครับผมก็หลังจากที่ผมเล่นแปะไปนะครับผมก็ได้ทดลองเกมใหม่เลย ก็คือน้องงิ้วอันนี้ไม่รู้จะเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะครับผมมันก็คือแบบ อ่างิ้วอ่ะเออมันธีมแบบงิ้วงิ้วอ่ะใครเคยดูงิ้วบ้างแบบจะเป็นคนจีนแล้วก็มาพูดภาษาจีนตีดาบกันปงเปงปงเปงงั้นนั่นแหละเออชื่อเกมจริงๆมันก็คือ Opera Dice Opera Dynasty อ่ะพูดให้ถูก Opera Dynasty นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยอ่ะเนี่ยของแปะเล่นเมื่อวานผมได้มา เจ็ดพันสองร้อย ถูกไหมเออแล้วก็มาลองเล่นเกมนี้เล่นๆนะครับก็ แปดพันสี่ร้อย แล้วนะครับเดี๋ยวอัดต่อเนื่องกันเลยนะครับผมไม่ได้ต่อเนื่องหรอกก็คือข้ามวันมานะครับผม อ่ะเนี่ยรอบที่แล้วผมได้หนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับทุนสามร้อย อ่ามันผมซื้อฟีเจอร์ไปสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ขาดทุนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เพื่อความมันนะครับเราก็จะลงสามร้อยเจ็ดสิบห้าไปเลยนะครับคือมันไม่เหมือนแปะนะแปะเขาจะแบบว่า เอ้ยโอ้โหได้อะไรเต็มไปหมดเลยอ้าว free spin สิบหกรอบ คือมันไม่เหมือนแปะที่ว่าเราจะต้องมาสุ่ม free spin เองสุ่มตัวคูณเองนะครับผมอันนี้เขาจะจัดมาให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เสริมอีกนั่นก็คือธงแดงกับธงฟ้าอ่ะเดี๋ยวรอได้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันทำงานยังไงอ่ะธงแดงมาแล้ว ธงแดงมาปุ๊บเขาจะตัด J Q A อะไรพวกนี้ออกให้เหลือแต่แบบตัวแพงๆอ่ะเอออ่ะธงแดงมาอีกแล้ว แล้วเขาจะเพิ่มตรงนี้ให้ด้วยนะ เออถ้าได้ธงอ่ะเพิ่มตรงนี้ไม่ว่าจะธงแดงหรือธงฟ้านะครับผม อืม เล่นกันไป อ่ะมาครับ A แถบบนมีไหมมีต่อไหมไม่มี เพลงผมว่าเพลงใช้ได้อยู่นะ ตึมตึมตึม เออต้องเปิดเปิดเพลงเล่นอ่ะเกมเนี้ย ผมชอบมันแบบคล้ายๆแบบ Mortal Kombat อ่ะ แต่ว่าเป็นธีมจีน <laughs> หมุนฟรีหมุนฟรีแล้วก็จะได้เรื่อยๆนะครับจากการได้ธงอ่ะได้ธงมาปุ๊บหมุนฟรีต่ออย่างเงี้ย แล้วก็ตัดสัญลักษณ์อันนี้ธงน้ำเงินยังไม่มาเลย ได้แต่ธงแดงนะครับ อ่ะส่วนตัวคูณเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามันตกไปแล้วมันคูณเนี่ยเขาจะคูณให้เราเรื่อยๆนะครับ อืม ลองดูครับลองดูผมก็ลองเมื่อคืนเหมือนกัน อ่าฮะ เงียบครับตานี้เงียบ <laughs> เงียบพอสมควร อืม เงียบมาก โอเคเจ๋ง <laughs> ยี่สิบเจ็ดนะครับลงไปสามร้อยเจ็ดสิบห้านะ กินแก่ไปอ้าว เขาบอกว่าจะแบบให้มันเร็วขึ้นไหมอ่ะได้ โอเค แปดรอบ อ่ะ บับ อ่าเนี่ยได้มาก็ได้หมุนฟรี ตัด Q K J A ออก อ่าได้หน้ากาก รองเท้าคูณสี่ สามร้อยนะครับคืนทุนแล้วตอนนี้ อ้าวคูณหกต่อเนื่องครับผม ไม่ได้ต่อแล้วนะครับผมโอ้สวยซ้ำ สี่ร้อยสิบสี่บาท ต่อเนื่องครับผม อีกห้ารอบซึ่งเราจะได้ free spin มาเรื่อยๆจากการเก็บธงนะครับ ปึ๊บ ไม่มีอ้าวมีว่ะอ่าได้ฟีเจอร์ธงมาเลยครับผมก็กลายเป็นหก แล้วก็ตัด เอ่อ เจ เค คิว ออก เจ เค คิว เอ ออกนะครับอ้าวได้รองเท้าสวยงามคูณสองด้วย so who may ได้หน้ากากได้แป้งครับ รองเท้าอ่ะขอหน้ากากหน้ากากเขียวหน้ากากเขียวอ่ะไม่มี อ่ะฮะอ่ะฮะเพลงตอนนี้แม่งล็อกมากเลยแบบ ทึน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  ใครเล่นเกมนี้ต้องเปิดเสียงนะแม่งจะมัน อืมโอเค รองเท้ามาไม่มา อ่ะธงแดงมาครับผม แล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ออกไป คูณสองรองเท้ามาครับ อ้าวธง ธงฟ้านี่ครับผมก็จะ เปลี่ยนนะครับเป็นสัญลักษณ์ Y แบบสุ่มนะครับผมอ่ะนี่ได้แล้ว พอมาได้พอสัญลักษณ์ Y มันมาอยู่สามช่องแรกเนี่ยโอกาสที่มันจะได้คือแบบสูงมากๆเลยนะครับอ้าวต่อเนื่อง คูณหกคูณแปดแล้วครับผมเชดโด แต่ได้ตัวถูกไหม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม คืออย่างแปะคือเรา ถ้าเราอยากได้ตัวคูณเพิ่มอะไรพวกนี้เราก็ต้องเสี่ยงถูกไหมแต่นี่ก็ กดอันนี้ไปเลยนะครับ คือบางทีกินแก่แบบแปะ <laughs> จีจ้า หมุนสิบสองรอบครับผม มีต่อไหมอ้าวต่อเนื่องครับ ต่อไหมไม่มีห้าบาท หน้ากาก คิวไม่มี เจ เคครับ คิวว้าว อ่าได้แดงฟีเจอร์ครับผมธงแดงมา บวกหนึ่งตัดสัญลักษณ์กากออก บึ้มรองเท้าอ้าวไม่มีไม่ได้นะครับอ่าเปลี่ยน เปลี่ยนสัญลักษณ์ Y แบบสุ่ม ได้มาครับผม เนี่ยถ้าสัญลักษณ์ Y มันมาอยู่สามช่องแรกนี่โอกาสที่จะได้มันมันสูงมากแต่ถ้ามาอยู่ช่องปลายๆนี้ยากหน่อยครับ อือฮึ ไม่มี ไม่มาอ้าวเจว่ะ โอเค ไม่รู้ว่าอ้าวธงแดงสองอันครับ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันจะเข้าไหมเปล่านะ เออ แต่อยากฟังเพลงไงแต่ใส่หูฟังก็ไม่ถนัด อ่ะเอาออกก่อน ธงแดงครับผม นิ้วโอ้โห แดงฟีเจอร์ใหม่ครับผม เหมือนจะได้เยอะแต่ตอนนี้ยังได้แค่แปดสิบสามเอง อ้าวตลับแป้ง รองเท้ารองเท้าไม่มาช่องสามน่าเสียดาย ธงฟ้าใหม่ครับผมธงฟ้า ธงแดงด้วยมาคู่กันเลย เปลี่ยนสัญลักษณ์ Y พอได้ลุ้นอยู่อ้าวสวยงามครับผม A A ไม่มาช่องแรก ธงแดง โอ้ธงฟ้าไปอยู่ซะตรงนี้ โอ้โหช่องแรกไม่มีเลยคือแบบเสียฟรีไปเลยนะธงฟ้าเมื่อกี้ ธงฟ้าใหม่แล้วครับผมสองอันด้วยบวกให้เราสาม เปลี่ยนครับผม ได้สองช่องแรกอ่าสวยงามครับ J ตอนนี้คูณสี่แล้วครับเป็นคูณหกแล้ว Q เหลือธงฟ้าอีกอันหนึ่งครับสต็อกเอาไว้ <laughs> เมื่อกี้มันหล่นมาให้สองอันเอาสั่นสั่นสั่น A ครับได้สัญลักษณ์ Y ด้วย อืมเพลงเพลงได้อยู่ ได้ Y สามอันโอเคมีลุ้นอยู่ครับ ไม่ได้เลย อ่าสุดท้ายเจ๊งครับผมรอบนี้ สองร้อยหกสิบห้า เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ อ่ะไป หมุนปีแสนแล้วหมุนปี <laughs> หมุนฟรีไม่ใช่หมุนปีอะโถ โอ้โหไม่มาเลยนั่นสามร้อยเจ็ดสิบห้านะอ่าธงฟ้ามาครับผม เรียน ถ้าได้สองช่องแรกจะดีมากเลย ธงฟ้าเนี่ย Q ทั้งแถบ J โอ้โหใหญ่ใหญ่แตกใหญ่ครับ A ได้หน้ากากด้วยมี Y แต่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ J ได้ธงแดง ธงแดงปับบวกอีกหนึ่งหมุนรอบตัดกากากออก หมดแล้ว เจ๊งเก้าสิบสอง อันนี้ก็เหมือนมันเปรียบเสมือนอะไรอะเหมือนเวลาเราปั่นแปะเออของเกมแปะแล้วแบบ ไม่ได้อะเออแต่อันนี้มันยังพอแบบได้กลับคืนมาบ้างไงปั่นแปะบางทีแบบเสียแล้วเสียเลยอะเออ ธงฟ้าครับผม เนี่ยธงฟ้าอยากให้มันได้สักสองช่องเนี้ยเออ อ้าวสวยเนี่ยเห็นไหมพอมันติดแบบสามช่องเนี้ยมันโอเคไง อืม ไม่มี อ้าวเคทั้งแถบ สวยมากเมื่อกี้ โอ้ยคิวไม่มีเลยเหรอเมื่อกี้ เจ๊งไหมเนี่ยรอบเนี้ย ธงฟ้ามาอีกแล้ว อ่า ได้ครับผม เหลืออีกหนึ่งรอบ อืม โอเค อ่ะ ผมจะเล่นอีกรอบเดียวพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินงบในส่วนที่ของผมได้แปะมานะครับ เพราะผมยังไม่ได้ถอนนะ อ่ะ อีกรอบเดียว ถ้ามันเจ๊งนะ อืม เพราะว่าไอ้แปดพันที่ผมได้มาเนี่ย คือได้มาจากเกมนี้เหมือนกัน โอเค Q อะไรต่อไหม A J มา โอ้ J ไม่มาช่องกลาง เอาได้ธงฟ้าสองอันครับ แล้วอยู่ช่องแบบนี้ด้วย ต้องแตกแน่นอน ปึ๊บ ไม่มี สามสิบบาทเอง ยี่สิบหก อ่ะธงฟ้าต่อเนื่องครับผม อันเนี้ยได้แน่นอน หนึ่งอันละ อืม ดูยังไงครับว่าได้ ก็คือให้ดูแล้ว ให้เราดูสามช่องแรกเนี่ยครับ ถ้ามันสัญลักษณ์มันเหมือนกัน สามช่องไม่จำเป็นต้องติดกันนะ ขอให้มันมีอย่าง A A อยู่ตรงไหนก็ได้ในช่องสอง แต่พอดีมันไม่มีครับ รวมช่องข้างบนนี้ด้วยนะ อ่ะ K รองเท้า คือ free spin เขาจะแจกเราเรื่อยๆแหละครับ แต่ตอนนี้ไม่แจกเลย <laughs> ธงไม่มาเลย ถ้าธงมาก็ได้หมุนต่อครับผม อ่า นี่ Q มา Q มาช่องแรก Q มาหน่อย Q มาหน่อย Q ไม่มาเลย โอเคครับผม ก็คร่าวๆนะ ประมาณนี้ผมไม่อยากจะเอาไปกินในส่วนของแปะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ รีวิว รีวิว เอ่อ Opera Destiny นะครับ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผม ก็ใครยังไม่ได้ดูแปะนะครับ แปะล่าสุดซีรีส์นี้ยาวมากนะครับผม ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ subscribe ถ้าใครยังไม่ได้กดก็ ถ้าใครกดแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
โจรสลัดไป